ที่จริงแล้วดินของเราเนี่ยเป็นดินลูกรังนะคะ แต่ว่าเราก็พยายาม ปรุงดินก่อนนะคะ เพิ่มเติมอาจจะเอาดินข้างนอกมาเพิ่ม ส่วนหนึ่งก็เอาตัวของเราด้วยนะคะ ปรับ อันนี้ก็เป็นแดงอโยธยา นี่ก็เป็น มะเดื่อฝรั่ง นู่นนะคะ นี่ค่ะก็โตอย่างต่อเนื่องนะคะ ไหนใครบอกว่า ทำฝรั่งเนี่ยถ้า เรา ตัดแต่งกิ่งช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันจะตายมันก็ไม่ตายนะคะ แล้วช่วงฝนตกหนัก ถ้าฝนตก ยอดจะไม่แตก แต่ของเราเนี่ยเราทำเรื่องทุเรียนนะคะ นี่ของเราก็แตก อย่างสม่ำเสมอด้วยแตกสวยด้วยนะคะนี่ แตกแล้วมีลูกด้วย แล้วจะบอกว่าของเราเนี่ยไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะคะเราใส่ ตัวที่เป็นตัวมูลค้างคาวของเราอย่างเดียวนะคะเราทำปุ๋ยอินทรีย์เราก็จะไม่ทิ้งดิน เราใส่ของเราปุ๊บนี่ ก็แตก นะคะฝรั่งกินไปแล้ว รุ่นหนึ่งนะคะแต่อันนี้เป็นรุ่นสอง แต่เราอาจจะทำไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะว่า เราทำลักษณะของเขาเรียก ของเราว่าปุ๋ยไม่ง้อแดดนะคะอย่างช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่ฝนตกหนักทั้งคืนทั้งวัน2 วันละ วันนี้เป็นวันที่19ของเดือนพฤศจิกายน 2025 ก็ ที่เห็นก็คือฝนตกตลอดเลยค่ะ แทบจะไม่มีแดดเลยแต่ของเรานี่ แตกยอดอย่างต่อเนื่องนี่ นี่ขนาดฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ดอกไม่มีร่วง เราทำปุ๋ย ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะของเราเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์กึ่ง อินทรีย์วัตถุนะคะเป็นอินทรีย์ด้วยแล้วกึ่งอินทรีย์วัตถุด้วย สิ่งที่สำคัญคือเราเคย ทำหน้าประวัติศาสตร์ของ การช่วยเหลือกลุ่มทุเรียน ที่ทำให้ทุเรียนเนี่ยไม่ร่วงนะคะ ในอำเภอ491จังหวัดชุมพร ภายใต้แบรนด์ Mr.Humus เรานะคะ นี่สิ่งที่เราทำก็คือปุ๋ยไม่ง้อแดดนะคะเขาเรียกของเราปุ๋ยไม่ง้อแดดไม่ง้อใบ ไม่มีใบก็มีลูก อันนี้เราก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะคะเนี่ยว่าดกเต็มเลย แล้วของเราเนี่ยถึงไม่มีแดดนะคะฝนตกชุกยังไงของเราก็ยังต่อยอดได้อยู่นะคะ ยอดมาอยู่เรื่อยๆปกติเขาบอกว่าถ้าฝนตกหนักเนี่ย ดินเนี่ยจะอุ้มน้ำดินเนี่ยจะมีน้ำเยอะนะคะน้ำเยอะพอน้ำแทนที่เนี่ย ก็ทำให้อากาศไม่มี รากไม่ค่อยเดิน แต่ของเราเนี่ยทฤษฎีของเราเนี่ย ตรงข้ามนะคะของเรา